อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
กลับมาแล้วครับอุ่นใจใกล้คุณหมอในเบรกที่2วันนี้เราพูดเกี่ยวกับโรคที่มีชื่อสั้นๆแต่มีอาการที่น่ากลัวรุนแรงหรือเปล่าต้องไปฟังจากคุณหมอปัญญาต่อนั่นคือโรคเก๊าท์นั่นเอง
เก๊าท์ไม่น่ากลัว
<laughs>
เก๊าท์แต่ไม่เป็นก็ดี
ครับ
ไม่น่ากลัว เก๊าท์นั้นมีการสำคัญมากคือว่ามันมีกรดยูริกสูง
ครับ
ร่วมกับมีข้อต่อ มีการอักเสบบวมแดงร้อน ต้องครบ 2 อันถึงเรียกเก๊าท์นะฮะในการที่เราจะดูแลตัวเองเมื่อรู้ว่ากรดยูริกในร่างกายสูงก็คือลดอาหารการกินออกกำลังกายการที่เหมาะสม
ครับ
ส่วนเรื่องของที่มันจะลดลงได้แค่ไหนก็จะสำคัญมากก็คือ ถ้าระดับต่ำกว่า 6.5 พ่อมักจะรักษาคนไข้ที่ 6.3 6.2 ต่ำกว่า 6.5 เพราะว่าถ้าถึงระดับต่ำกว่า
เอาแบบ safe safe ครับ
6.5 ปั๊บเนี่ยมันมักไม่ตกตะกอน
ครับ
อะไรตกตะกอนก็ผลึกไงครับผลึกของกรดยูริกเนี่ยเราตกตะกอนมันจะเป็นรูปเข็ม ยาวๆยาวๆเรียงกันเป็นหมื่นเป็นแสนเข็มเลย
ครับ
อยู่ในข้อ แล้วเจาะข้อจากน้ำไขข้อที่คนไข้ที่เป็นโรคเก๊าท์เนี่ยเจาะสลิงเล็กๆเจาะปื๊ดดูมาดูส่องกล้องดูเห็นเป็นผลึกรูปเข็มอย่างที่เห็นโชว์ในจอทีวีนี่แหละครับการที่เราจะเจาะเอามาน้ำออกมาดูเนี่ยเป็นการวินิจฉัยเฉพาะเจาะจงเลยถ้าเห็นรูปเข็มวินิจฉัยเป็นโรคเก๊าท์แน่ๆมันมีวิธีวินิจฉัยอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับเช่นการตรวจจากเลือด
ครับ
การตรวจจากอื่นๆเอ็กซเรย์ก็ช่วยได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเก๊าท์มักจะใช้ประสบการณ์ของแพทย์ กับค่าผลเลือดกรดยูริกก็วินิจฉัยได้แล้ว
สองอย่างร่วมกันแล้วก็อาจจะมีอาการของคนไข้เล็กๆน้อยๆผสมผสานกันนะครับ
ใช่ไม่ยาก
คุณพ่อครับ อาการเก๊าท์แยกจากปวดข้อแบบอื่นชัดเจนที่ตรงจุดไหนครับ
ตรงจุดที่ข้อมันปวดบวมแดงแดงร้อนอยู่บ้านไม่ได้ ตีสามตีสี่พอจับก่อนนอนก็สบายดี
ฮะ
พอตีสามตีสี่คนที่จะจับเก๊ามันจะจับตอนนี้
ครับ
ปวดรุนแรงมากเลยต้องมาห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
อืม
อยู่บ้านไม่ไหวไม่มีที่อยู่
เกี่ยวกับช่วงเวลาไหมครับคุณพ่อมันจะชอบเป็นตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ตอนเย็นไปกินอาหารประเภท big meal มื้อใหญ่ๆกินโต๊ะจีนกินเลี้ยงใหญ่ๆ
อ๋อ ครับ
พอย่อยอาหารย่อยเสร็จปุ๊บกรดพิวรีนต่างๆที่เรากินจากอาหารพวกนี้มันก็จะเข้าสู่ร่างกายแล้วก็แปลง
เข้ากระบวนการ
เป็นกรดยูริกแล้วมันก็สูงขึ้นทันทีแล้วก็ตกตะกอนเป็นรูปเข็ม
ครับ
รูปเข็มเยอะๆอยู่ใน ข้อ แล้วก็ทำให้ปวดข้อขึ้นมาจนได้นะครับงั้นการลดเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยเราจึงมักจะดูจากลักษณะภายนอกเป็นส่วนใหญ่
ครับแล้ววิธีการรักษาล่ะครับคุณพ่อครับคราวนี้ถ้าเป็นขึ้นมาจริงๆแล้วจะรักษากันอย่างไรดีฮะ
ครับ โรคเก๊าท์แปลกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับมันจะรุนแรงในช่วง 24 ชั่วโมงแรกสูงเจ็บปวดบวมแดงร้อน แต่หลังจากนั้นไปมันจะเริ่มชะลอลงทุกรายไม่ว่าจะรักษาหรือไม่รักษาก็ตาม
เหมือนที่คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับโรคข้อโรคอะไรพวกนี้จะมีช่วงแรงแล้วก็มีช่วงผ่อนสงบไป
สงบ การรักษาเพียงแค่ ลดช่วงเวลาการเป็นให้มันสั้นลงจำนวนวันที่จะเจ็บปวดให้มันน้อยลง
ครับ
แต่ถ้ามันถึงไม่รักษามันก็จะหายไปได้เองภายใน 7-8 วันอยู่แล้วแต่ว่าการรักษาดีกว่าตรงที่ว่าข้อมักจะไม่มีการถูกทำลายมาก เพื่อเราจะ save contour หรือรูปร่างของข้อไว้ให้ดี
ครับ
นะครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างอะไรด้วย
การใช้ยามียาหลายกลุ่มครับพวกกลุ่ม NSAID ยาลดการอักเสบมาอีกแล้วหรือแม้กระทั่งยากลุ่มที่ลดการสร้างของกรดยูริกก็มีการใช้ซึ่งพวกนี้ให้หมอแพทย์ผู้รักษาเป็นผู้ดูแลนะครับเพราะว่าท่านคงจะ
มาอีกแล้วฮะ อืม ครับ
ร่วมมือในการรับประทานยาตามที่คุณหมอสั่ง
ครับ
การใช้ยากลุ่มไหนขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณหมอว่าเหมาะที่จะใช้แบบไหนกันแน่สำหรับคนไข้แต่ละคนว่าการประวัติการตรวจพบไม่เหมือนกันนะ
ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณผู้ชมมีความสงสัยแน่นอนเกี่ยวกับการรับประทานยาตามที่คุณหมอสั่ง
ครับ
ถ้ามาต่อสู้กับการจัดการอาหารให้ดีๆ อันไหนสำคัญกว่ากันครับคุณพ่อ
มันพอๆกันนะครับแต่ว่าต้องทำร่วมกัน เพราะโรคพวกนี้เป็นโรคที่เรารู้มันเกิดจากการที่อาหารเป็นเหตุ
มีต้นเหตุชัดเจน
เพราะฉะนั้นการไม่ลดอาหารเลยกินยาเม็ดอย่างเดียวมันจะไม่ชนะ คำถามว่าไง
คำถามสุขภาพวันนี้ครับแหมหลังจากที่เล่ากันมายาวเกี่ยวกับโรคเก๊าท์นะครับคำถามวันนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าในกระแสเลือดของเรานะครับมีกรดยูริกสูงเพียงอย่างเดียว คุณหมอจะไม่วินิจฉัยว่าเป็นโรคเก๊าท์ใช่หรือไม่ใช่ครับใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ต้องมี2อย่างใช่หรือเปล่าหรือว่าเลือดสูงอย่างเดียวนะครับ
เมื่อกี้คุ้นๆเหมือนคุณพ่อบอกว่าอะไรมีปวดบวมแดงร้อนอะไรอยู่ด้วยแต่คำถามของเราตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับได้2ช่องทางเลยตามที่อยู่ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ใต้จอตอนนี้นะครับสามารถตอบได้ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันนี้เลยครบรอบ1เดือนครับทีมงานจะสรุปรายชื่อผู้โชคดีและนำส่งของรางวัลจากรายการไปให้ถึงบ้านเลยนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับโรคเก๊าท์เนี่ยไม่ใช่โรคที่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับสามารถจัดการได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บายบาย
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยแต่ถ้าเป็นเก๊าเทียม ไม่ใช่เกิดจากกรดยูริก แต่เป็นทำให้เกิดข้ออักเสบได้ มากมายเหมือนกัน